สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไร เดี๋ยวให้ลูกค้า บอกแล้วกันเดี๋ยวได้ทรงอะไรลูกค้า
ทรงอะไรที่มันเข้ากันหน้า
ที่มันเข้ากับหน้าตอนนี้ช่างใหญ่เห็นทวิกกี้ลอยๆมานะหมายความว่า ถ้าตัดทรงเสยไม่เหมาะนะเนื่องจากอะไรครับ จอนไม่มีเลยข้างหน้าเพราะฉะนั้นช่างใหญ่จะตัดเปิดหูนิดเดียวพอแล้วก็ยกทุยทุยกลางนะครับ ต้องขยับผ้าใหม่ ครับ กล้องลงครับ เราจะแบ่งผมนะครับ ผมจะแบ่งผมแค่สองชั้นก็พอนะเพื่อความรวดเร็ว ครับ ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองก็ลากลงมาเลย ตัดซิกแซก ดึงต่ำๆนะข้างหน้าไม่มีผมอ่ะเดี๋ยวจะดึง ไปยกสูง ตัดซิกแซก แล้วก็ตัด ทีนี้ ก็ จะตัด หลังด้านหลังซ้ายนะ ยกขึ้นเลยตัด ยกขึ้นเลย เก้าสิบองศานะครับก็จะยกทุย ผมมันไม่มีทุย ผมก็แบน เราก็ต้องยก ด้วยองศา แล้วก็อะไร เก็บขอบออก พับ ชั้นที่ไหน ชั้นที่สองก็ตัด ยกขึ้นแล้วก็ตัด ชั้นที่หนึ่ง หลังด้านขวานะ ยกขึ้นเลย เก้าสิบองศาแล้วตัดออก แล้วก็ตัดปลายนิดนึง ปลายมันยาวไป สร้างกรอบทรงใหม่ ตัดไปถึงไหนประมาณกลางใบหูเนี่ยกรอบทรงให้อยู่กลางใบหูนะ ค่อยๆ แล้วก็สไลด์ออก ชั้นที่สอง ชั้นที่สองก็ยก ตัดไว้ ยกขึ้นแล้วตัด หวีลงมาเลย สี่ห้าองศาแล้วตัด ตัด หวีลงมาเลยตัด ยกขึ้นเลย เก้าสิบองศาแล้วตัด ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ แบ่งกลีบส้มตัดไปเรื่อย ยกขึ้นแล้วตัด ตัดมาถึงไหน มาถึงแค่กลางใบหู ถึงกลางใบหูก็หยุดไว้ก่อน เบรกก่อน เพราะเราต้องมาต้องสร้างกรอบทรง ด้านขวาเหมือนด้านซ้ายนะ นะ หลังมือดันดู ยก ตัด ถึงกลางใบหูก็หยุดเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยผมเล็มพอดีคิ้วแล้วกันนะลูกค้า จะได้ไม่สั้นมากตัดพ้อย หวีลงมาเลย แค่ ประมาณหางคิ้วเนี่ยครับ เราจะต้องมีการเลี้ยงจรนะหมายความว่าเนี่ยเราต้องอาศัยผมชั้นที่อะไร ชั้นที่สองครับกับชั้นที่สามชั้นที่สี่นะห้าหกลงมาเลี้ยงเป็นจร นะครับเพราะว่าชั้นที่อะไรชั้นที่หนึ่งมันไม่มีอ่ะเราต้องอาศัยชั้นที่สองมาเลี้ยงนะ ถ้าตัดไปเนี่ยมันน่าเกลียดอย่าทำนะครับทีนี้เราก็อะไร ยกขึ้นมาตัด ขึ้น ตัด ตัด ดึงนมไปข้างหน้า นมมาข้างหน้า เพื่อให้ผมมันเกิดการเดินทางมันจะได้ไม่สั้นมาก มันจะได้ทิ้งโค้ง ทิ้งโค้งทุย นะ ด้านหลัง มาดูข้างขวา ทำยังไงก็เหมือนเดิม แบ่งผมหน้าหูหลังหูนะ ตัดซิกแซกใช่ไหม ก็ประมาณว่าปกหูเส้นหนึ่งอะ ไม่ถึงครึ่งนะเพราะมันมันสั้นถึง คือจอนมันจนมันสั้นอะ แล้วก็ตัดแค่เท่าไหร่ เส้นหนึ่ง พอย พอย พอยพอยพอย ตัด แล้วก็ชั้นที่สองก็ดึงลงมาเหมือนเดิม ประกบกับไกด์ไลน์ชั้นที่หนึ่งแล้วตัด ให้เราวางนิ้วมือปลายชี้ลงชี้ลง ชี้ไปข้างหน้าลงพื้นนะให้มันเท เพื่อจะรักษาความยาวของจรนะไว้ไว้ให้ยาวที่สุดนะ ผู้หญิงต้องมีจรนะ ถ้าลากไซไม่มีจรไม่มีก็จบกันผู้หญิง ถ้าไม่หน้าบานมันก็สั้นเกินไปไม่สวย ทีนี้เราก็ ยกขึ้น ตัด โน้มมาข้างหลัง ตัดข้างบนทีหลังยังได้เลย วางเสยมา วางเสย เช็ค เช็คเชื่อม เป๋ข้างนี้ใช่ไหมครับลูกค้าเป๋ข้างนี้ใช่ไหม ข้างนี้ มันดูท้ายทอยจะทำไงท้ายทอยฟันปลาสับเลยเนี่ย มันหนาใช่ไหมเนี่ยสับฟันปลา ดีพลาสติก บางยังเนี่ยบางแล้วใช่ไหม ต่างกันไหมจากที่ยังไม่ได้สับยังไม่ได้สไลด์เนี่ยเอาบางเท่านี้ เอาบีช้อนขึ้นแล้วก็ โอเวอร์ซิลิโคนคัดด้วยกรรไกรฟันปลา บางยังบางแล้วโอเคได้แล้วก็พอ เข้าไปต่อ ตัดขึ้นไป ช้อนขึ้นไป สับ นะ ก็จะได้ความทุยแล้วก็ได้อะไร ลากใส่ที่ไม่สั้นเลย ผู้ใหญ่ผู้หญิงเขาชอบแค่นี้แหละ เขาชอบทุยอ่ะ แพงไม่ว่าขอให้ได้ทุยนะ ครับ ลูกค้าช่างใหญ่มาตัดผมหนึ่งพันบาทเขามาเอาความทุยนะ เขามา คือมันมันหาช่างที่จะตัดทุยยาก
อืมอืม
ครับถึงมีก็มีก็หายาก แล้วก็แพงไงมันก็เลยถึง เกี่ยงราคากัน ตัดแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย ตรงนี้ห้ามสไลด์บางนะห้ามนะเด็ดขาดนะเห็นไหมเนี่ย ท่องจำไว้ว่าลูกค้าไม่มีจรถ้าบางมันจะมันจะทำให้หูโผล่แล้วก็จะไป ไปเห็นจุดจรที่มันไม่มีนั่นเองนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเราต้องสงวนไว้นะเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเป่าผมจะเป่าให้ดู เป่าฉาบฉาบฉาบนะ ลูกค้าเห็นความทุยไหม นี่ความทุยที่ชัดเจนนะครับ ผมเป่าแห้งผมยังไม่ได้เป่าแห้งก็เป่าให้มันให้มันเข้ารูปเข้าทรงนะครับให้เห็นว่า เราตัดผมได้สองเวอร์ชันนะ คือเวอร์ชันแรกคือ cutting ตัดแบบไม่ไดก็สวยได้ความทุยนะอยู่ได้สามเดือนนะความทุยนี้นะครับ
อืม
ขึ้นอยู่ที่ว่าช่างจะเป็นคนออกแบบนะ ลูกค้าเขาจะอะไรเขาอยากได้อยู่แล้วความทุยช่างต้องคิดให้ลูกค้านะครับ ผมตัดเป็นทุยกลางให้ก็อยู่ระยะยาวแล้ว แล้วค่อยมาเซตเอา ช่างใหญ่ไดให้มันเข้ารูปเข้าทรงให้ลูกค้าเห็นทรงให้ชัดเจนนะไม่ได้ไดแน่นนะครับถ้าไดแน่นเราต้องใส่โฟมครับใส่มูสใส่สเปรย์อัดเต็มที่เลยนะ ให้เขาเห็นทรงเฉยๆทีนี้เราก็มาเก็บผมที่ย้อนออกนะครับ ด้วย clipper นะครับ ตัดออก ครับ กรอบทรง ต้องเป็นรูปตัว U นะ เป็นตัว U สามารถปรับเป็น V ได้ถ้าลูกค้าต้องการวัยรุ่นต้องการ ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ ทีนี้ก็มาแต่งทรงนะตรงไหนที่ไม่สวย มาแต่งทรง เอาออกไปก่อนครับ ตรวจเช็คนะว่าตรงไหนที่มันยังไม่สวย ตรงนี้มันยาวอยู่ก็เก็บออกตัดออก มาตรวจเช็คเนี่ยซ้ายขวาเท่ากันไหมเนี่ยจอนเนี่ย ต้องตรวจนะเห็นไหมเนี่ยข้างอะไร ข้างซ้ายอ่ะความยาวเท่านี้ใช่ไหม มาดูข้างขวาเนี่ย ข้างขวายาวกว่าเห็นไหมเนี่ย ซูมเข้ามาใกล้ๆโอเค มันยาวแต่มันเล็มออกได้เนี่ย มีเท่าไรก็เอาแค่นั้นแหละอย่าไปซีเรียส เขาเรียกว่าเป็นจอนเขาเรียกว่าเป็นจอนปลอมอ่ะ คือจอนแท้ก็ไม่มีใช่ไหมขออนุญาตลูกค้านะ จอนเขาเรียกว่าสร้างเราสร้างจอนขึ้นมาเองเพื่อแก้ปัญหา หน้างานครับเฉพาะเฉพาะทรงเฉพาะจุดนะ ตรงนี้ที่ที่นักเรียนช่าง ทำไม่ได้นะคิดไม่ออก ช่างใหญ่ก็ทำให้ดู ทำให้เห็นว่ามันจะแก้อย่างเงี้ยเป็นงานแก้ปัญหา มันเป็นงานสร้างปัญหาด้วย ถ้าเราทำไม่ได้ เพราะอะไร เราซอยความทุยแทบตายแต่ทุยซะสวยเลยแต่จอนนะไม่สวยนะมันก็ไม่มีประโยชน์ มันต้องสวย ทั้งศีรษะนะ เพื่อให้ทรงนี้อยู่กับลูกค้าสามเดือนเป็นอย่างต่ำนะ นะครับ วันนี้ผมใส่สเปรย์ใส่แบ็คได้ไหม ชอบแห้งๆ
อยู่ทรงไหมคะ
อะไรนะครับ
ใส่แล้วอยู่ทรงไหม
นิดหน่อย อยู่ทรงนิดหน่อยมันมีความเหนืดหน่อย
อืมไหนก็ได้เพราะพรุ่งนี้
เห็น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 ใดไหม
ฮะ
ยิ่งใดยิ่งทุยใช่ไหมครับ
ใช่
ยิ่งใดยิ่งทุยทุยไปถึงนั่นน่ะเซ็นทรัลเวสเกตนนทบุรีนะครับ
ใส่นิดนึงก็ได้พรุ่งนี้จะไปงาน
ครับ ก็คือแนะนำให้พรุ่งนี้ไดใหม่ครับ
เนาะ
ถ้าจะไปงานแนะนำให้เข้าร้านไดผมเซ็ตผมต่างหากนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเรา ไดวันนี้เพื่อจะไปงานสี่โมงเย็นพรุ่งนี้ไม่ใช่
เหรอ
มันล้มหมดนะลูกค้าไปนอนมันก็แบนหมดแล้วแล้วก็มันไม่เข้าทรงแล้วเพราะว่ามันก็
อืม
ทรงผมมันก็เซอะกระเซิงไง ใช่ไหมเราต้องไดเข้าทรงใหม่เขาต้องบอกว่าเซ็ตผมไปงานจะอีกราคาหนึ่งนะ ครับบางท่านก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะ จะเซ็ตผมไปงานเซ็ตยังไงนะครับท่านอยากจะใส่แว็ก ใส่แว็กจัดทรง ก็พอให้พอได้เห็นทรงนะ เดี๋ยวจะตัดผมทรงนี้นะครับ จองคิวล่วงหน้ามานะครับที่ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะครับและ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ร้านกำเนิดซาลอนนะครับตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธินห้าสิบสองนะครับตรงข้ามตลาดสด ยิ่งเจริญนะครับเขตสายไหมนะครับกทม หาไม่ยากนะ ถ้านั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงที่สถานีสะพานใหม่นะออกประตูสี่ นะครับเดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะ ที่จอดรถนะครับมีที่ตลาดยิ่งเจริญนั่งที่ความฝังก็ได้ หรือจะจอดที่ซอยพหลโยธินห้าสิบสองแยกสามนะ เป็นลานจอดรถสนุกเกอร์เก่านะ มีค่าจอดทุกจุดนะครับแล้วก็ที่จอดรถที่ซอย ข้างโรงจำนำสะพานใหม่ก็ได้นะ ครับแจ้งทะเบียน ไปแจ้งได้เลยนะครับ ไปรับบัตรจอดได้ ช่างใหญ่ตัดผมนะครับ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งทรงนะช่างอูแปดร้อยนะครับ ช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะบอกต่อกันด้วยนะครับ บางท่านก็อยากจะมาตัดฟรีนะครับไม่ฟรีนะช่างใหญ่เก็บตังค์หมดนะครับเพราะว่าช่างใหญ่ต้องมันมีค่าใช้จ่ายนะ ช่างใหญ่ก็สอนเป็นวิทยาทานเลย ลูกค้ามานั่งที่เห็นเนี่ยก็เป็นลูกค้าจริงนะบอกพี่น้องประชาชนว่าได้ค่าตัวไหมเนี่ย
อืม
ได้ค่าตัวไหมที่นั่งนั่งให้ตัด ไม่ได้ใช่ไหมหรือเสียตังค์ให้ถูกไหม
อืม
เออเพราะฉะนั้นก็คอมเมนต์ด้วยคำสุภาพนะ ลูกค้าเขาก็อนุญาตให้ถ่าย ก็เสียบนะง่ายๆ หน้าผากอะไรหน้าผากกว้างลึกเนี่ยเราก็อย่าไปสไลด์บางมากเห็นไหมให้มันเลย ให้เอาไว้ปิด หน้าผากปิดหมิ่งอะไร เอาไว้กันแดดเอาไว้กันฝนนะครับ วันนี้มันหนาอะไร สไลด์ freehand นิดหน่อย สไลด์ freehand นิดหน่อย นะ เพราะผมลูกค้าเป๋ไปด้าน ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็สไลด์ไปตามแนวเป๋นะครับ ตรงไหนไม่สวยแล้วก็ตกแต่ง คิดว่ามันยังไม่เข้าแคบเข้าไม่เข้าทรงก็คิดไปเลย นะครับไม่ต้องไปอะไร มันต้องไปสับสับสนอะไรเยอะแยะนะ อย่างด้านหน้าก็เซ็ตให้มันโค้งไปข้างหน้า เพื่อจะรับกับจรที่เราสร้างไว้นะ สเปรย์ไม่ต้องนะ เราพอได้รู้ทรง อ่ะส่องกระจกครั้งที่สามครับตอนจบแล้ว นะครับใส่แว็ก โยง โยง ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่างใหญ่อัปโหลดขึ้นทุกวัน นะครับ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับลูกค้า
มันทรงนั่นแหละตกดวงตา
อะไรนะ
<laughs> ตกดวงตา
ดวงตา
ตกตกดวงตา
อ๋อครับครับ ธรรมดาครับ มันจะอยู่มันตัดแล้วมันจะมันจะเหมือนคนดังนะ
<laughs>
เหมือนพี่ตุ๊กทรงผมก็ต้องทรงผมดารานะครับ
อืม
เพราะดาราก็จะตัดวนไปวนมาอยู่นี่แหละ ไม่กี่ทรงหรอก